ลงทุนห้าบาท ตัดขาดความรักสองเรา
โถพี่เอกราชอย่าเสียใจไปเลยนะ ปล่อยให้น้องกะละมังอ่ะไปหาสามีดีๆเถอะเงอะ
ก็ใช่น่ะสิ
อืม
ฉันไม่ได้เป็นดีเจแบบเขานะเธอถึงไม่สนใจเรา
เข้าเรื่องกันสักทีดีกว่า ตกลงวันนี้เราต้องไปเซ็นเซ็นตรวจรับงานบ้านเด็กกำพร้าไม่ใช่เหรอ
มา
นั่นแหละ เด็กที่เขาไร้พ่อขาดแม่เนี่ย แล้วคุณปื้นไปไหนซะล่ะเขาก็เป็นประธานตรวจรับงานด้วยนี่นะ สายประจำเลยตอนเนี้ยน่าเบื่อจริงมีปัญหาตลอด
วันนี้คงจะช้าหน่อย
อืม
เพราะว่าเขาบินมายังไม่ได้เมื่อคืนนี่ฝนตก
อืม
กระด้งคงยังไม่แห้ง
ไม่ใช่กระหัง พี่ก็ว่าพี่เขาจะเสียเลย
นั่นไงมาแล้วไงพูดปุ๊บก็มาปั๊บ
เออ ว่าไงนะฮะ เมื่อวานคือกี่จุด สองจุด โอ้โห แล้ววันเนี้ย จุดหนึ่งโอเคแค่นี้นะจะทำงานวู้ ยุ่งจริง
พี่ สองจุดนี่หุ้นใช่ไหมคะพี่
เฮ้อ ขี้กาก
อ๋อ
อืม
ก็คุยซะใหญ่โตไอ้เราก็นึกว่าหุ้น
ไปไปมานั่งกันอยู่ทำไมเนี่ย
ไหนอะคะพี่
ไปตรวจงานไง
ไปได้ยังไงล่ะคะ ยังไม่ครบห้าคนเลย เราอยู่กันแค่สามคนเองพี่
โอ้ยน้องเอ้ย คณะกรรมการมันห้าคนแต่ตอนนี้เราอยู่กันสามคน
ค่ะ อืม
มันเกินกึ่งหนึ่งและโดยเฉพาะพี่เป็นประธานกรรมการ
อ
สามารถืที่จะไปตรวจงานได้ทันทีเลย
ม
ไปไปไปลุกขึ้น
แน่ใจเหรอคะเนี่ย
แสดงว่าเธอไม่มั่นใจใช่ไหม
ไม่มั่นใจเลยเพราะเรามีกันแค่สามคนพี่
ในเมื่อเธอไม่มั่นใจ
ค่ะ
งั้นถามอาจารย์ดู อาจารย์ครับคณะกรรมการถ้ามีห้าคนแล้วตอนนี้มีอยู่สามคนผมเป็นประธานกรรมการแล้วเสียงทั้งหมดนี่เกินกึ่งหนึ่ง สามารถที่จะไปตรวจรับงานได้หรือเปล่าครับ
เอาละครับนี่คือเรื่องของการประชุมกรรมการนะครับในระเบียบเราบอกง่ายๆองค์ประชุมต้องมีกรรมการมาไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งนะครับมติที่ประชุมนะครับเสียงข้างมากนะครับแต่ถ้าเป็นตรวจรับจะใช้เสียงเอกฉันท์นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ที่เราเกิดกันก็คือว่ามัน วันที่เราไปตรวจงานเนี่ย มันมักจะมีบางคนไม่มานะครับในโจทย์วิดีโอเนี่ยปรากฏว่าชาวบ้านสองคนไม่ได้มานะครับมีแต่ข้าราชการของเรามาทั้งสามคนและมีประธานรวมอยู่ด้วย นะครับคำถามที่ถามก็คือหนึ่งเป็นองค์ประชุมหรือเปล่า สองนะครับสามคนที่มาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับสามารถไปทำงานได้หรือเปล่า นะครับสามถ้าเกิดทำงานได้ทั้งสามคนเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่างานถูกต้อง เราจะเรียกนี้เรียกมตินี้เป็นมติเอกฉันท์ใช่หรือเปล่า นะครับ มีใครอาสาครับ อ้าวเชิญครับมีคนอาสาจะตอบ นะครับตอนนี้กรรมการไม่มาสองคน นะครับจะต้องไปตรวจงานเขานะครับเห็นว่าไงครับ
ตอบว่าใช่ค่ะ เป็นมติเป็นเอกฉันท์ค่ะ
ไปตรวจงานได้ไหมครับ
ไปตรวจได้ค่ะ เกินกึ่งหนึ่ง
แล้ว แล้วชาวบ้านสองคนไม่มาทำไงครับ
ก็สามารถ
ให้เซ็นทีหลังได้ไหม เอาถามว่าชาวบ้านสองคนไม่มาทำไงครับ
ไม่เซ็นทีหลัง
ขอบคุณมาก โอ้เราก็ว่าซื่อๆเนาะ นี่ยังดีนะหัวเราะไปนะนะครับบางเทศบาลเนี่ยพี่แก มือที่มองไม่เห็น Invisible hand ครับ เฮ้ยอำนวยไม่มาใช่ไหมมานี่มานี่มาเดี๋ยวจัดการให้จากอีขวาก็เป็นนะ อีซ้าย <laughs> นะครับ Invisible hand เลยเอาละครับเห็นด้วยไหมครับ ตรวจได้ไหมเนี่ย แล้วชาวบ้านไม่ไม่มาทำไง
ก็ก็สามารถ ไม่ต้องเซ็น
โบโบเลยได้ไหมครับช่อง
ค่ะก็เกินแล้ว
เหรอ
ครบองค์ประชุมไม่เกิน
แล้วผมถามจริงๆพวกเราทำกันแบบนี้หรือเปล่าเวลาชาวบ้านไม่มา กล้าโบไหม ไม่กล้าโบหรอกพวกเราต้องเนียน ใช่ไหมครับไม่มีทางเรากล้าโบว่าพัสดุบอกช่างช่วยหน่อย บางทีพัสดุก็ไปเองนะมอเตอร์ไซค์กูก็เติมน้ำมันเองครับผม ทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันเนียนครับ นะครับคราวนี้ปัญหาปัญหาแบบนี้ นะครับเราต้องเชิญนะครับเชิญนั่งก่อนนะปัญหาแบบนี้เราต้องเข้าใจนะ เราเป็นข้าราชการเนี่ย นะครับถ้าเราไม่ได้เป็นประธานเนี่ยคงไม่เป็นไร นะครับบางวันเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปตรวจรับ นะครับพัสดุก็จะเขียนว่าเราไปนะ ไปราชการ คราวนี้ผมถามกลับว่าถ้าเกิดชาวบ้านเขาไม่มา ข้าราชการเราไปราชการได้ทำไม แล้วราษฎร ไปราษฎร ก็ไม่แปลกอะไรใช่ไหมครับก็เขียนเลยครับ ข้าราชการติดราชการ ชาวบ้านติดธุระไม่แปลกตรงไหนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือยาหม้อใหญ่ที่ผมเคยอธิบายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าคำว่าเอกฉันท์นั่นคือเอกฉันท์ขององค์ประชุม เอกฉันท์ของคนที่มา ถูกไหมครับถ้าคนที่มามันครบองค์ประชุมแล้วคนที่มาทั้งหมดเห็นตรงกัน นั่นแหละครับคือสิ่งที่ระเบียบเรียกว่ามติเอกฉันท์ นะครับช่องชาวบ้านไม่มาเราต้องกล้าครับ กล้าที่จะเขียนว่าไม่มา ทุกวันนี้หลายคนรู้ครับระเบียบเป็นแบบนี้แต่พอเสนอขึ้นไปข้างบนข้างบนเขาบอกไม่ได้ คุณจะบอกอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็ว่ากันไปครับแต่หลักของเรามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะปฏิบัติหรือไม่นะครับ
นั่นเป็นไงบอกแล้วว่าได้ก็ได้
อืมเห็นปะล่ะเถียงอยู่ได้บอกว่าได้ก็ได้ไม่เชื่อ
อืม หืม
อืม
ไปน้ำขุ่นๆเลยนะ
อาแถวบ้านเขาเรียกเนียนอะ
อื มไปลุกขึ้น
ไปไหนอะคะ
ไปซื้อยาทากาก
ซื้อให้ใครอะ
ภรรยาที่บ้าน
โอ้โห
เดี๋ยวมันจะทะลุเกินกึ่งกลางหลัง ไปลุกขึ้น
ไปแล้ว
ไป อย่าอยู่แล้ว